สวัสดีจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยายนุ้ยหัวล้านพี่น้องเอ้ย ไม่ได้ออกมาหลายมื้อ เป็นจั่งใดบ่ ท่งไฮ่ท่งนาก็ได้ หว่านข้าวไว้ก็บ่เกิด <laughs> เกิดมายอมมาย้ำนะแม่ เบิ่งไฮ่นั่นดูพี่น้อง เดี๋ยวยายนุ้ยสิพาย่างเบิ่ง เบิ่งร้านกาแฟน้องเต เป็นจั่งใดล่ะร้านกาแฟนี่ก็ได้
ร้านกาแฟก็เลือกที่นั่งเสริมสวยแล้วค่ะ
เปิดแน่บ่เปิดแน่เตี้ย เพราะว่าน้องเตยอยู่พุ้นล่ะพี่น้อง งูงักงูงักอยู่พุ้น เออ พ่อใหญ่มอดคือสิบ่ได้มาบ้านเนาะ มาจอบหลายมื้อแล้วพี่น้อง คันบ่มาจอบน่ะมาเด้ ลอยมาเด้ เออ ห่างเที่ยมาเห็นจอดรถจอดอยู่เทอเลยอยู่ อ้าว ลอยมาแต่เหิงผัดว่าเด้ ยายนุ้ยพาออกมาอัปเดตท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าล่ะพี่น้องเอ้ย ยามจักโมงแล้วบุดา 4 โมงกว่าแล้วติ แต่ว่าแดดแฮงๆ พี่น้อง เออ แดดแด่ ยายนุ้ยสิพาไปเบิ่งข้าวพ่อใหญ่เฒ่างอลาวหว่านไว้ หว่านอันนั้นสองรอบ เบิ่งอันนั้น หม่องอัน หม่องอัน น้ำขังก็บ่เกิดเด้พี่น้อง หม่องน้ำขังก็บ่เกิด พุ้นน่ะจ้า ห่างเป็นหัวโปกพี่น้อง <laughs> ไฮ่นี่แล้วว่ามันเกิดอยู่ ซั่นว่าเกิดพอห่างๆ อะ เอา เดี๋ยวเราก็มาจัดการของเราเนาะพี่น้องเนาะ จักสิได้ส่ำใดดอก หว่านเฮ็ดนายากหลายปีเนี่ยพี่น้อง ฝนตกลงมา หว่านแล้วฝนตกลงมา ข้าวก็บ่เกิด ไปเบิ่งไฮ่ลาวหว่านใหม่อีกสองไฮ่อยู่ทางใต้พุ้น อันนี้เป็นข้าวเจ้าพี่น้อง เออ น้ำแห้งแล้วล่ะ คันมันแห้งให้จังซี่ มันก็หว่านเกิดดีอยู่เด้พี่น้อง อันนี้หว่านยามใดก็ซบตั้งแต่ฝน คันเฮาหว่านข้าวน่ะ ตกโลดเด้ฝนน่ะ มันเป็นหยังบุ บัดยามข้าวพอขังน้ำนี่มันก็บ่ตกลงมาให้เฮาเด้พี่น้อง พุ้นน่ะจ้า ดูพี่น้อง เกิดห่างๆ เอาห่างๆ ล่ะ มันยังอันฮวงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ข้าวเจ้า โอ้ย มาเกิดหม่องนี้มันเกิดได้มันก็บ่ถอกเด้พี่น้อง ใกล้นะ ใกล้อันไฟเปิด เพิ่นเปิดไฟไว้ยามมื้อคืนมันบ่เข้า มันบ่ถอกเด้พี่น้อง เกิดอยู่มันบ่ถอก หมด นักสำรวจอะออกก่อนแล้วพี่น้อง สองไฮ่นี่ หว่านใหม่เด้น่ะพี่น้อง กำลังตั้งหน่อพี่น้องเกิดแล้ว ตั้งหน่อแล้วหม้องใดเป็นน้ำ ไหลมามันก็บ่ เกิดดอกแต่ถ้าพอทางงอแล้วที่สามเอาดอก มาจ้ะกำลังเกิด พี่น้อง เขากำลังเกิดจ้า คันเขาพอขังน้ำนี่เอิ้นหาฝนเด้อบัดทีเนี่ย เกิดแล้วพี่น้องกำลังเขียวอ้อมแฮม ไถรอบสองนี่บ่ได้คาดเด้เนี่ยพี่น้อง ฝนมันตกหำก่อนเลยบ่คาด เลยปล่อยมันเกิดเองว่ะ มาย่อมมาแย้มหนาทึบบ่น่ะ มาจ้ะ ปะ ของเพิ่นวันประสบฝนเพิ่นก็เขียว ปะ พอทางงอวันสองรอบพี่น้องเอ้ย เฮ็ดนายากหลายเนาะปีนี้เนาะ เกิดแล้วล่ะพี่น้องแทงนอเกิดแล้วตั้งนอแล้ว มาลุ้นมาชมกันว่าปีนี้ <laughs> ยายนุ้ยสิได้เข้าพอ20ปีบ่ เป็นหยังวะติ เพราะว่าน้องเตยกับพ่อใหญ่หมอดเราปรับน้ำใหม่เนาะจ้ะดินก็อาจสิบ่ดีปานใดเนาะจ้ะเนาะ เอ้าสู้กันไปพี่น้องเอ้ย เฮ็ดหาอยู่หากินเฮ็ดพอได้อยู่ได้กินได้กินได้ทานนำเพิ่น ยายนุ้ยก็ออกมาเบิ่ง โอ้ยเกิดแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเกิดแล้ว เอาเห็นน้องเขาเกิดแล้วก็ สงสิดีใจอยู่ดอกพี่น้อง อึ๊บ รถไถพ่อท้องงอกอะจอดอยู่นี่ล่ะจ้า ไปจ้ะยายนุ้ยย่างเลาะเขาจากเขาก่อนพี่น้องเอ้ยพาเบิ่งเขานี่ล่ะพี่น้อง จักสิพาเบิ่งหยัง เห็ดก็บ่ออกตกมาอยู่เห็ดก็บ่ออกเด้พี่น้องปีนี้มันเป็นหยังบุ ต้นยางนาพ่อใหญ่หมอดก็งามงาม ให้นี่ข้าวเจ้าเด้อจ้ะ ให้นี่ข้าวเจ้า ทั้งนี้ข้าวเหนียวสองไร่นั่น สองงานนี่ เป็นข้าวเหนียว พอทองงอแล้วก็ตัดคันแท้แล้ว เปลี่ยนอยู่ดอกพี่น้อง เกิดอยู่เด้เนาะพี่น้องเนาะ เกิดอยู่จ้ะพอเลี้ยวไปกัน ถึกแสงแดดกะ เขียวอ้อมห้อมแอมแฮมอยู่ดอก เออก็จังซี่แน่เนาะพี่น้องเนาะ ก็สิมีหวังได้ลุ้น <laughs> ทุ่งนั้นเพิ่นก็สองเที่ยคือกันเด้ล่ะส่งฝากกันนะจ้ะ ส่งฝากกันนะ หว่านสองเที่ยคือกัน หว่านมือเดียวกับพ่อทองง้อคือกันล่ะพี่น้อง โอ้ย แดดเด้พี่น้องพุ่นน่ะ เอา นี่ละ ชีวิตชาวนา มีลุ้นตลอด มื้อนี้สาวน้อยเพชรบ้านแพงเพิ่นเล่นอยู่ไสบุเนาะพี่น้องเนาะ ผู้ใดเป็น FC ศิลปินท่านใดก็ไปให้กำลังใจกันได้เด้อจ้า ให้กำลังใจอย่าลืมให้กำลังใจยายนุ้ยเด้อพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายนุ้ยหัวล้านน้ำแน่ นะจ้า ฝากช่องน้อยๆของยายนุ้ย น้ำแน่จ้า โดนๆก็สิได้ลงคลิปเที่ยนึงเดี๋ยวนี้พี่น้องเอ้ย จักว่ายากหยัง บ่กับบ่แม่นว่ายากดอกพี่น้องกะ มันบ่มีแนวสิให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเนาะ โอ้ย ยายนุ้ยกะ กันบ่มาพามาเบิ่งไร่เบิ่งนาก็จักสิพาไปเบิ่งหยังยายนุ้ยกะ ชีวิตยายนุ้ยก็เลี้ยงหลานนำเนาะพี่น้อง สู้ๆไปเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังใจให้ยายนุ้ยหัวล้านจ้า แดดกะ แดดดีๆพี่น้องพุ่น ไปย่างไปร้านกาแฟคือเก่าล่ะพี่น้อง คันฝนบ่ตกก็มีลูกค้ามาเรื่อยๆอยู่ดอกยามเว็นก็ได้ หญ้าน้องเตยก็เกิดขึ้นอีกแล้ว น้องเตยก็เก็บแขนบ่ทันเซาเด้พี่น้อง เก็บแขนบ่ทันเซา อ๋อพี่น้อง น้องเตยนั่งอยู่พุ่นกับหมู่ ร้านกาแฟเด้อพี่น้อง ผู้ใดเข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ยายนุ้ยหัวล้านนำแหน่ พามาอัปเดตทุ่งไร่ทุ่งนาของเพิ่นเขียวเบิดแล้วพ่อพี่น้อง
เขียวกันเด้อล่ะบ่เบิ่ง
เขียวอยู่นี่ก็เขียวซั่น
เขียวคักเพิ่น
น้องเตยว่าอยู่นี่ก็เขียวซั่นพี่น้อง
เขียวฮอดคน
เขียวฮอดคน ยายนุ้ยเฒ่าแล้วพี่น้องเดี๋ยวนี้
เขียวฮอดคน
บ่เขียวธรรมดาได้เฒ่าพร้อม
เขียวฮอดคนค่ะ
สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อ ผู้ใดถ้ามาจอบพ่อใหญ่มอดมาอีกเที่ยนึงพี่น้องพี่น้อง
มาจอบพี่ยอดสิเนี่ย
มาจอบหักบ่พอจ้ะ
แล้วไงดอกผู้เด้อพักวงพุ่นล่ะ
ตีโอ้ย พักวง
มาฮอดดอกเนาะ
ตีเอา ก็สำหรับคลิปนี้ยายนุ้ยหัวล้านก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้า สวัสดีจ้า